สวัสดีชาวเกมเมอร์ทั้งหลายครับ วันนี้คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ มาขอขอบคุณพี่ซันจากใจเลยครับผม เพราะมีปัญหากับไอตัวแฟตนี้มากเลยครับ โอ้ขอบคุณมากครับที่ส่งมาให้ อุ้ยทักมาพอดีเลย ขอคุยแป๊บนึง ขอคุยแป๊บนึง อ่าครับผมครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมส่งคลิปนี้ถึงเขานะครับ จะสร้างโลกใหม่เลย อ่า เอาเอาแบบไม่เอาอะไรมากครับ เอาพื้นราบครับผม เนี่ยครับพื้นราบ ไม่เอาอะไรมากครับ ผมไปเขียนขอบคุณพี่เขาอย่างเดียว ก็จากคลิปนี้ถึงพี่เขานะครับ ถ้าเออเออเป็นไปได้ก็มาแก้กับผมนะ <laughs> กำเออนานเออมันนานจุงเบยอะโอ้แหลกบอกว่าโอ้โอ้วันนี้เป็นอะไรที่โชคดีสิ้นๆเลยนะครับผมเกิดมาและเจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี เนี่ย มันหายาก มันหายาก แป๊บมาไม่มันไม่มันขี้ตก โอเค ได้แล้ว โอเคก็ไม่มีอะไรมาก โกงไปเลย อ่า วันนี้มาขอบคุณพี่เขา โอเค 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 เอาตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน อ่ะ เอาบล็อก บล็อกม่วงครับ เราเป็นอาเบะ <laughs> เยี่ยนอะไรกันอ่า เขียนเลยครับ อย่างนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยคีย์บอร์ดติดฮะ กดแรงไปหน่อย เอาไอ้ยาอย่าอยากตัดคลิปเหมือนกันนะ ไม่เอาดีกว่า เล่นไปเรื่อยๆนี่ออ่าง ลงเลยดีกว่าอืมอ่านออกเนาะ เอาเอาบล็อกมารัวๆเลยอะติดอะไรวะ เอ้าไม่ใช่นี่วะอ่าได้คำว่าขอบและเหลือแค่ว่าคุณอ่าได้แล้วได้แล้วก็คุ้นเคยกับมันหน่อยนะเอ้ากำทำผิดขอควายมันต้องหัวมันต้องอยู่แถวนี้เออแล้วก็ชี้มาอ่าแบบนี้แล้วก็ขึ้นไปนี่ทำหยาบๆนะครับทำอย่างเร็วเลยคลิปไม่นานมันก็จะอัดได้เร็วอัพลง YouTube ได้เร็วเร็วมันก็ดีต่อการอัดคลิปได้เยอะๆแล้วก็พื้นที่ก็ไม่มากด้วยวันนี้ก็มีส่วนหนึ่งในการทดลองตัวแฟลชนี้ว่าเออมันจะอัดได้เท่าไหร่ เท่ายังวะ เอาเท่าเร็วอ่ะอย่างนี้แล้วก็ต้อง เราต้องทำให้บล็อกมันเสมอครับจะได้สวยๆ โอเคก็นี่สวยๆเลย อืม ก็ขอขอบคุณพี่ซันตรงนี้นะครับ ที่ส่งของดีๆมาให้ผมมานั่ง cast เกมกันนะครับผม ก็ขอขอบคุณมากครับ ขอบคุณที่รับชมครับ thank you.